เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอามือนี้ก็มาอยู่กับสล็อตไข่ JILI ครับผมมาอยู่กับสูตรสล็อตแตกง่ายกันเนาะครับเนาะอยู่กับ JILI จิมิครับผมมาอยู่กับเกม หยังวะระเบิด แจกโชควะติโอ้ยแจกอีหลีบ่ไหนมาลองเบิ่งแหน่ จัดไปจัดไปครับผมกับทุน อยู่ไสล่ะ4,230ครับผม โอ้ยหายอดเงินบ่เห็นเอ้า จัดไปจักเบียดร้อยนี่ละเอ้า เปิดเทอร์โบครับผม auto พร้อมยังพร้อมยังพร้อมเราก็ไปครับผม มันเป็นแบบใดเกมแบบนี้ฮะ ลองเกมแปลกๆเบิ่งครับผม อิหยังบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นนั่นล่ะเนาะโอ้ยมันได้น้อยเกิน มาเฮ้ยมันคืออิหยังล่ะนี่ อังกฤษก็อ่านบ่ออกคูณ500%โอ้ย คือสิคูณคักแท้เดี๋ยวนี้ เกลืออีกแล้วครับผม <laughs> 500%บ่มีค่าดอกผมว่านี่ โอ้ยเบิ่งมันบ่แตกให้แหม ได้เท่าใดวะมันไปไวเกินหั้นนะ แหนมบ่ทันแหนมบ่ทัน เหมือนจะเข้าใจแต่ก็บ่เข้าใจครับผม หั่นน่ะ เอ้ยบวกพันพู้นเด้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าหาเฮ็ดเล่นไปเด้นี่ โอ้ยมันเอาเรื่องอยู่เด้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเบิ่ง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  แต่ก็บ่เข้าใจมันดอกครับผม เข้าใจแต่ตอนได้นี่แหละตอนเสียงว่าโอ้อิหยัง <laughs> 1,200เอาจัดไปคูณ500%อีกแล้ว โอ้ยได้250โอ้คูณ500%กูกำกู จั่งใด เฮ้ยคือสิได้หลายอยู่เด้บิ๊กวินแบบนี้ เฮ้ย1,050เอา เอาเอาเอาเฮ้ย บ่ส่ำใดวะเนาะ บ่ส่ำใดวะโอ้ยบวกน้อยแท้หั่นน่ะ โอ้ย500ไปต่อครับผม เล่นจั่งใดวะเล่นแบบเขาบ่เข้าใจเดะ <laughs> รู้แต่เวลามันแตกนี่ เบิ่งทรงคือสิเบิดนี่ล่ะครับผม คันมันสิเว้ารัวปานนี้ <laughs> เหลือ4,000เท่าเก่าแล้ว ชวบชวบ เอามา มานี่โอ้ยตัวหนักๆบ่มานี่ตัวหนักๆอยู่ไส โอ้ยเบิดแล้ว เล่นจั่งใดของกูวะนี่กูเล่นไปกูบ่เข้าใจ <laughs> เวรกรรมเวรกรรม เกมแปลกๆแต่แตกดีแถม เบิ่งบ่รู้เรื่องนำครับ <laughs> โอ้ ก็เล่นไปได้เนาะโอ้ยเนาะ เอามา บวกมา600เอา เบิดแท้กูว่านี่บ่น่าเหลือดอกนี่ คันสิเว้าดูปานนี้ ประคับประคองชีวิตไว้ลูกหลา อย่าฟ้าวหมดอย่าฟ้าวเบิด ไหนใสตัวเพียงๆมันอยู่ไสเบิด โอ้ยเนาะ เออหั่นน่ะ เออหั่นน่ะเออ มา เอาคักๆแหน่คูณ500%นี่ มาเนี่ยมาเนี่ยเออหั่นน่ะ เป็นใดเป็นใด มาจบอัน500ก็สิเซาซะแล้วนี่ฮะจบบ่ จั่งใด วืดเก่งนะเฮา วืดเก่งเกิน บักตัว200 500มันก็มาโลดครับผมรับได้เบิดล่ะ เออหั่นน่ะ ของแท้ของแท้เอามา มีเฮแน่นอนมีเฮแน่นอนนี่ นี่ เอา บวกไป 7,600 แล้วครับผมตอนนี้ ได้กำไรมา 3,000 ได้กำไร 3,000 เนาะ สั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมโอ้ยเกมแปลกแต่แตกดีครับผมเบิ่งบ่เข้าใจดอกแต่มัน ได้เงินเอาละวะเนาะครับเนาะ